แนวโน้มราคาทองคำแท่งประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ถึงวันศุกร์ ที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เรามาดูแนวโน้มไปด้วยกันเลยว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ จากแนวโน้มที่เกิดขึ้นทั้งทองคำแท่งและราคา Gold Spot เรามาดูที่กราฟราคาทองคำแท่งด้วยกันก่อนครับ ราคาทองคำแท่งเราจะเห็นว่าณเวลานี้ Time Frame ราย week รายสัปดาห์สัปดาห์ละแท่งนะครับ ราคากำลัง sideway พักตัวอยู่นะครับ ซึ่งการพักตัวนี้พักตัวมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับ ตอนนี้แนวต้านก็อยู่ที่ สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาท เป็นแนวต้านบนสุดนะครับ แล้วก็แนวต้านรองลงมาก็คือ สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท ส่วนแนวรับตอนนี้แนวรับอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ตรงนี้จึงเป็นแนวรับแนวต้านของรายสัปดาห์นะครับที่เกิดขึ้น ไปดูกันที่ราย day ต่อเลยครับ ราย day บอกกับเราว่าณเวลานี้ เมื่อเราย่อกราฟลงมาเราจะเห็นว่าราคาราย day เนี่ยมาอยู่ที่ระหว่าง สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ เป็นแนวต้านที่ด้านบน สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ บาท ส่วนแนวรับเนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท ต่างกันอยู่ สองร้อย บาทนะครับ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ถึง สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นะครับ ตรงนี้จึงเป็นกรอบการเคลื่อนตัวของราย day แล้วก็แนวรับ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ แนวต้านอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ครับ ห่างกันอยู่ สองร้อย บาทนะครับสำหรับทองคำแท่งไทยนะครับ ก็เราสามารถที่จะเล่นรอบทำกำไรกันได้ต่อไปนะครับ ตอนนี้ราคากำลังพุ่งขึ้นมานะครับ จากทั้ง ค่าเงินบาทด้วยนะครับ ตรงนี้ทำให้ทองคำแท่งไทยนะครับ ทะยานขึ้นมาจากจุดต่ำที่ทำไว้นะครับ เมื่อหลายวันก่อนที่ราคา สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ นี่คือจุดต่ำเมื่อหลายวันก่อนที่ทำไว้นะครับ สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนั่นเองนะครับ แล้วหลังจากที่ลงไปทำโล ก็มีการดีดตัวขึ้น แล้วตอนนี้แนวรับแนวต้านก็อยู่ระหว่างสอง สองส่วนนี้เลยครับ นี่แหละครับ สวิงอยู่ในนี้เลยนะครับ กรอบตรงนี้ เพราะนั้นการขึ้นมาเนี่ยก็ต้องรอดูนะครับ จะเล่นรอบทำกำไรกันอย่างไร พิจารณากันด้วยเทคนิคเลยนะครับ ทุกๆท่านไปดูกันต่อที่ Gold Spot นะครับ Gold Spot จะเป็นอย่างไรบ้าง เรามาดู Gold Spot ไปด้วยกันครับ Gold Spot ของราย week บอกให้เรารู้ว่าณเวลานี้ ราคานะครับ จากการที่ราคา พุ่งขึ้นมานะครับ มาทำ high ไว้ที่ สองพั พันแปดสิบเอ็ด เหรียญตรงนี้นะครับ สองพันแปดสิบเอ็ด เหรียญซึ่งเป็นไฮเมื่อนานมาแล้วนะครับ เมื่อต้นปีเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการย่อตัวลงในเวลานี้ ซึ่งการย่อตัวลงนั้นก็ยังคงยืนยันการย่ออยู่นะครับ ตอนนี้ก็มีอาการสวิงขึ้นสวิงลงตามราย day นะครับ แต่รายสัปดาห์เนี่ยยังยืนยันการย่อตัวอยู่นะครับ แนวรับก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ห้าสิบ แถวนี้ครับ แนวรับอยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ ถึง หกสิบ เหรียญประมาณนี้เลยนะครับ นี่คือแนวรับของราย week ที่รออยู่นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ เหรียญนั่นเองนะ ไปต่อนะครับที่ราย day ราย week บอกแบบนี้ราย day บอกกับเราว่าณเวลานี้ครับกรอบแนวรับแนวต้านของ Time Frame ราย day อยู่ตรงนี้เลยครับ นั่นก็คือรายแนวต้านจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ ส่วนแนวรับแนวรับก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ เนี่ยแหละครับ โลตรงนี้แหละครับ โลที่ทำไว้นะครับ ส่วนแนวต้านก็ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เหรียญ ตรงนี้เป็นแนวต้านนะครับ แนวรับ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ เหรียญนะครับ เป็นแนวรับ นี่ก็คือแนวโน้มครับ ส่วนตอนนี้เนี่ยราคาอยู่ตรงไหน ราคาอยู่ตรงกลางเลย ราคาหลังจากที่ลงไปทำโลและดีดตัวขึ้น ตอนนี้อยู่ตรงกลางเลยครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นแนวโน้มที่จะขึ้นต่อก็ได้ หรือจะย่อตัวลงก็ได้เช่นกันนะครับ ตรงนี้ต้องระวังนะครับ ว่าราคาจะเลือกทางขึ้นหรือจะเลือกทางลง การเล่นกรอบทำกำไรก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ถ้าเลือกทางขึ้นแน่นอนแนวต้านก็จะไปได้เห็น หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เหรียญ แต่ถ้าเลือกทางลงก็ต้องไปที่โลเดิมเลยครับ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ เหรียญนั่นเอง นี่ก็คือแนวโน้มของสัปดาห์นี้ครับ จะเกิดอะไรขึ้นแนวโน้มจะเป็นอย่างไรสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์อยู่ในกรอบนี้แน่นอนครับ กรอบตรงนี้ก็ประมาณ แปดสิบ เหรียญ เจ็ดสิบ เหรียญครับ เจ็ดสิบ เหรียญเข้าไปแล้วนะครับ ดังนั้นทุกท่านจะเล่นซื้อเล่นขายเล่นรอบทำกำไรอย่างไรพิจารณาด้วยตัวท่านเองนะครับ ทุกท่านขอให้โชคดีครับสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ เค ที เอส บอกแบบนี้ท่านจะทำอย่างไรพิจารณาด้วยตัวเองนะครับ